数羊数鸡数星星，一二三。
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนุชออนไลน์ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบนะคะ หน่วยของเล่นของใช้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมวันนี้เราไปทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นที่ถูกวิธีนะคะ เด็กๆควรเล่นที่ถูกวิธีถูกที่ถูกทาง เช่น การเล่นของเล่นต้องรู้จักสถานที่นะคะ เล่นอย่างไรไม่ให้ เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเล่นให้ถูกวิธี และรู้จักการแบ่งปัน การรอคอย ก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุถ้าเราเล่นกับเพื่อนที่บ้านนะคะ หรือเล่นกับพี่กับน้องที่บ้าน เมื่อเล่นเสร็จทุกครั้งเราจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เมื่อเล่นของเล่นทุกครั้งเราต้องล้างมือให้สะอาด วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของใช้ พูดตามคุณนุช ชื่อของใช้ ของใช้ทั้งหมดนี้เป็นของใช้ส่วนตัวที่เราต้อง ดูแลรักษาสิ่งของของของเรานะคะ และต้องใช้ของตัวเองเท่านั้นห้ามใช้ร่วมกับคนอื่น คืออะไรคะ มาดูกัน อ่า แมสนั่นเองนะคะ แมสก็คือเราจะต้องใช้ของตัวเองเท่านั้นเพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆต่างๆเข้าสู่ร่างกาย ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆต้องใช้แมสและเปลี่ยนทุกวันนะคะ ไม่ใช้ซ้ำนะคะ สีเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องใช้ในทุกวันเวลาที่ทำการบ้าน ทำแบบฝึกหัด ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกเรียนรู้ตามจินตนาการของเด็กๆ สีสร้างสรรค์จินตนาการของเด็กได้อย่างดี และฝึกกล้ามเนื้อมือได้อย่างดีด้วยนะคะ มาดูของใช้ที่เป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ อุปกรณ์การเรียนของเรามีอะไรบ้าง มาดูกัน ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ สี กรรไกรสำหรับเด็กนะคะ หนังสือเรียน และกระเป๋า กบเหลาดินสอ ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเนี่ยต้องดื่มของใครของเรานะคะ เราจะไม่ไปดื่มขวดน้ำของคนอื่นนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ต่อไป ชื่อของใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ ที่ต้องใช้ส่วนตัวมากที่สุดก็คือแปรงสีฟัน เราจะไม่ใช้ร่วมกับใครนะคะ และผ้าเช็ดตัวนี่นะคะ คือสิ่งที่เราต้องใช้ของตัวเองเท่านั้น นอกนั้นก็สามารถใช้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะคะ ต่อไป ชื่อของใช้เป็นเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแต่งกายมีชื่อว่าอะไรบ้าง หมวกแก๊ป เสื้อ กางเกงขาสั้น ถุงเท้า รองเท้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็กระโปรง แว่นตา กิ๊บนะคะ นี่คือของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นสำหรับเราและต้องดูแลรักษาอย่างดีนะคะ เพื่อจะได้มีใช้นานๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูได้สอนเกี่ยวกับชื่อของใช้ให้เด็กๆกลับไปที่ให้เด็กๆเมื่อเรียนเสร็จแล้วสังเกตของใช้ที่บ้านของเรา และต้องรู้ว่าอะไรที่ควรใช้เฉพาะของเราเอง เช่น แมส แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำนะคะ เนี่ยแก้วน้ำเด็กๆจะต้องรู้จักว่าเราไปทานร่วมกับคนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันจะเปื้อนน้ำลายนะคะ สำหรับวันนี้คุณค่าประวัติศาสตร์คุณนุ่นขอฝากในเรื่องของข้อที่เจ็ดความเคารพศักดิ์ศรี และข้อที่สิบความเรียบง่ายความพอเพียง ก็คือการใช้ของใช้อย่างพอเพียงประหยัดช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดของเล่นของใช้ของเรานะคะ เมื่อเรารู้จักการดูแลรักษารู้จักการใช้นะคะ มันก็จะทำให้มีของเล่นของใช้ได้นานๆนะคะ ไม่ต้องซื้อบ่อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณนุ่นขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
数羊数鸡数星星，一二三四五六。